สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วนะครับโค้งสุดท้ายนะครับป้อมมนดวนนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนสองปีหกสี่นะครับมาแล้วนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นพนันที่กฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหัวรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดลิงก์ข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะครับ ป้อมลำดวนนะครับสามตัวบนสองตัวบนงวดที่ได้นะครับมาสามตัวบนก่อนนะครับสามตัวบนให้ห้าสองสี่ห้าสี่สองห้าหกสองวิ่งสี่นะครับสองตัวก็จะมี สี่สองสองสี่หกสองสองหก เด่นนะครับ สี่สองแล้วก็สองสี่นะครับ ชอบก็เก็บไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิทยาในการรับชมด้วยนะครับ ดูสองตัวล่างนะครับสองสุดท้ายนะครับสองตัวล่างป้อมมือด่วนให้นะครับ สี่หกนะครับแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับ สี่หกแล้วก็เก้าแปดนะครับผม เด่นก็เก้าแปดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับล่างสองตัวหวดนี้นะครับงวดที่หนึ่ง เดือนสองกุมภาพันธ์สองห้า หกสี่นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม โปรดใช้วิทยาในการรับชมด้วยนะครับผมทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่กฎหมายทุกชนิดนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดลิงก์ข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ